เตาเผาถ่านแบบกลองเพลนะครับ ทดลองเผาครั้งที่ สิบสี่ เป้าหมายคือทำเกลือไผ่นะครับ เป็นเตาแรกที่เราทำเกลือไผ่ การเผาเมื่อคืนนี้นะครับ เริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้ตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับ หยุดเก็บตีห้าครึ่งประมาณหกชั่วโมงเวลาเก็บนะครับ เวลาเก็บน้ำส้มควันไม้ประมาณหกชั่วโมง ก็โดยที่กลับไปพักออกมาก็อุณหภูมิหนึ่งร้อยสี่สิบแปดพอดีนะครับ ก็เริ่มที่จะฝึกการเผาแบบไม่เฝ้าได้แล้วนะครับ ไปดูอุณหภูมิกันนะครับ อุณหภูมิจุดที่สาม หนึ่งพันสิบเจ็ดนะครับ อุณหภูมิจุดที่สาม หนึ่งพันสิบเจ็ด ไอ้เครื่องวัดเทอร์โมคัปเปิลตัวนี้วัดได้แค่ หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ เส้นกราฟเส้นสีเขียว จุดที่สามนี่คือจุดเหนือพื้นเตาขึ้นมาประมาณ เอ่อ สิบห้าเซนนะครับ อยู่ใกล้ๆปากปล่อง อยู่ตรงเนี้ย เห็นหัวเทอร์โมคัปเปิลเสียบเข้าไปนะฮะ จุดกลางเตาจุดเนี้ยขึ้นไป peak แล้วก็ลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้ว ขึ้นไปสูงสุดประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ อุณหภูมิเฉลี่ยตอนนี้ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ อุณหภูมิขึ้นไป หนึ่งพันยี่สิบสอง แล้วนะ แม็กซิมัมของเครื่องวัดแล้วนะครับ ตัวควันเป็นสี เมื่อเลยควันใสไปแล้วนะครับ เวลาเราต่อปล่องเนี่ยมันจะดูดอากาศแรงขึ้นไป มันก็จะเผาไม้ <laughs> แน่นอนแล้วครับ ก๊าซระเหยต่างๆก็จะหายไป แต่ว่าไม้บางส่วนก็จะกลายเป็นขี้เถ้าไปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะปิดเตาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องมือวัดของเรามันมันเลยละ มันวัดไม่ได้ละ เผาถึงอุณหภูมิ หนึ่งพันยี่สิบสอง เนี่ย ตอนนี้มันน่าจะขึ้นไป หนึ่งพันยี่สิบสาม ละ เลยไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แม็กซิมัม หนึ่งพันยี่สิบสาม ละ เดี๋ยวสักครู่ก็จะปิดเตาครับ ปิดเตาเสร็จปุ๊บก็ทิ้งไว้ให้เย็น วันนี้กับวันพรุ่งนี้เย็นก็มาเปิดเตาดูเกลือไผ่กันนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดตามก็แล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ สวัสดีครับ